สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ Majide Japan ญี่ปุ่นคุณก็เที่ยวได้จริง ดูวันนี้อุ้มแต่งตัวเป็นไง เปรี้ยวปริ๊ดเลยไหมโอ้โห วันนี้อุ้มจะเปลี่ยนเส้นทางการเที่ยวเป็นเที่ยวแบบปั่นจักรยานกันบ้าง เมื่อวานสองวันนั้นนะ อุ้มก็ใช้พีอูสอย่างกับกรุงเทพเชียงใหม่เลยใช้เขาเยอะมากก็วันนี้ให้เขาพักก่อนเปลี่ยนเส้นทางมา ปั่นจักรยานเที่ยวกันบ้าง เพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากลองจะปั่นจักรยานเที่ยวแบบอุ้มนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดต่อที่เคาน์เตอร์ของโรงแรมได้เลย เขาจะมีเป็นเหมือนกับเต็นท์ที่ให้เช่าจักรยานเนี่ยได้ จริงๆแล้วมันก็มีตามจุดต่างๆทั่วเมืองโอกินาวาเลยนะไอ้ที่เช่าจักรยานเนี่ยสามารถทำได้เลย แล้วก็ไปขอแผนที่ในเคาน์เตอร์ของโรงแรมได้เลย เดี๋ยวอุ้มจะโชว์แผนที่ดู พี่ขอดูแผนที่หน่อย นี่ไง เขาจะบอกเลยอย่างอุ้มพักที่โรงแรม เอ เจ ออนาบิลูเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากที่โรงแรมนี้นะดาวไว้เลย แล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับดาว mark ไว้แต่ละจุดว่าเออตรงนี้นะมันน่าเที่ยวมันน่าสนใจน่าแวะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ละเอียดมากว่าจะซ้ายขวาอะไรยังไง อันนี้เนี่ยมันเป็นการเที่ยวแบบ เอฟ ไอ ที เลย อุ้มว่าเราก็ค่อยๆไป ถ้าเกิดไม่รู้ตรงไหนนะ เดี๋ยวก็ถามคนแถวนี้เอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันเป็นจุดท่องเที่ยวใครๆก็รู้จัก อ่าพร้อมแล้วงั้นเราไปกันเลยดีกว่า เออมันใช่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะดูจากในแผนที่นะมันขับมาไม่ไกลนะแค่นิดเดียวเอง Fishing Port น่าจะใช่มั้งเพราะมีร้านให้เช่าอุปกรณ์ตกปลาด้วยอ่ะ ลองขับเข้าไปดูดีกว่า เออมันน่าจะใช่แล้วล่ะเพื่อนๆเพราะว่าตรงนั้นเขามีเป็นเหมือนแบบท่าเรือเป็นที่ตกปลาน่าจะใช่แล้วแหละลองขับไปดูตรงนู้นกัน Can I come inside? Oh.
これはもう少し。
อ๋อ
あと少し。
これは何ですか？
海ぶどう。
海うど。นี่เมื่อกี้อุ้มไปได้ไปคุยกับคุณเจ้าของฟาร์มนะคะคุณยามาชิโร่มาก็ได้ความรู้มาว่า เดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆเห็นเลยอันนี้ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอุมิโมโดะก็คือเป็นสาหร่ายทะเลชนิดหนึ่งนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ มันจะมีหน้าตาที่เป็นแบบนี้ นี่ ลักษณะของมันจะเหมือนก้านองุ่นเห็นไหม เวลาที่เขาจะให้มันงอกใหม่เนี่ยเขาก็จะตัดตรงก้านมันออกมาแล้วมันก็จะมีเป็นเหมือนกับ เซลล์ก้านเล็กๆงอกออกมาเห็นไหมอันนี้แหละมันก็คือจะงอกออกมาใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วเขาก็เอามาใส่ตะแกรงเอาไว้เพื่อให้ตัวแกนมันเกาะแล้วก็จะได้งอกออกมาแต่อันนี้มันยังเป็นเบบีอยู่ระยะเวลาในการเลี้ยงนะคะถ้าเกิดว่าเป็นหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะขึ้นเร็วหน่อยอุดมสมบูรณ์หน่อยยี่สิบห้าวันถ้าหน้าหนาวก็ใช้เวลานานหน่อยประมาณห้าสิบวันเนี่ยเพื่อนๆดูดิลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับพวงองุ่นเห็นปะตามภาษาไทยนะเขาจะเรียกว่าองุ่นทะเลเลยก็คือตรงตัวเลยเดี๋ยวอุ้มจะพาไปดูแบบที่ เขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว นี่มาถึงอันนี้นะมันจะเป็นแบบโตขึ้นมาอีกนิดนึงวัยประถมจากที่เมื่อกี้นะไปดูอันเด็กๆใช่ไหมมันก็จะไม่ค่อยมีเจ้าพวงองุ่นนี่งอกขึ้นมาอันนี้เนี่ยมันก็จะงอกขึ้นมาเยอะขึ้นแต่ว่าตัวเม็ดมันเนี่ยยังไม่ค่อยเป่งอันนี้ก็ยังกินไม่ได้อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสิบห้าวันเดี๋ยวไปดูอันที่ โตเป็นหนุ่ม พร้อมกิน เดี๋ยวให้ดูนะว่าอันที่มันพร้อมกินเนี่ยหน้าตาเป็นไง โอ้ เป็นไง ยาวแล้วก็เป่งมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นลูกใสๆเม็ดใสๆอย่างนี้นะกินได้แล้วเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่อันนี้แหละกินได้แล้ว อืมรสชาติมันจะเป็นเหมือนแบบ กรึบๆอ่ะเพื่อนๆเหมือนเวลาเรากินไข่กุ้งหรือว่าไข่ปลาอย่างเงี้ยนะมันก็จะเข้าไปแตกข้างในปากเราแล้วก็รสชาติมันก็จะเป็นแบบเค็มๆอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรากินในตามร้านอาหารนะมันก็จะมีน้ำจิ้มให้อีกแบบหนึ่งก็คือจิ้มน้ำจิ้มได้แต่ว่าอันเนี้ยก็กินสดๆได้เลยเพราะว่ามันมีรสชาติอ่ะ เค็มๆหน่อย ไม่เหม็นคาวนะ โอเค แล้วพออันไหนเนี่ยที่มันเริ่มจะทานได้แล้วเนี่ยเขาก็เด็ดออกมาแล้วก็เอามาใส่แยกเอาไว้ เห็นไหมแต่ว่ายังเปิดน้ำให้มันมีออกซิเจนไหลหมุนเวียนอยู่นะคงความสดเอาไว้นี่ไงอันนี้คือแบบที่ ตัดก้านมาหมดแล้วอันนี้นี่คือพร้อมกินแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะทานสดๆแบบนี้นะต้องมาทานที่โอกินาวาเท่านั้นเพราะว่ามันมีขายแล้วก็กำเนิดอยู่ที่โอกินาวาเท่านั้นเขาจะเอาไปขายอยู่แค่รอบๆแถวๆนี้แต่ว่าเขาอาจจะแปรรูปไปเป็นอย่างอื่นแล้วมันจะไม่เป็นแบบสดแล้วถ้าอยากลองชิมสดๆแบบนี้ก็ต้องโอกินาวาโตไซมัสโตไซมัสโตไซมัส ทีแรกก็สนุกแล้วโอ้โหเดี๋ยวไปต่อดีกว่ากี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ยเพลินอีกแล้วเรา นี่ไงถึงแล้วเขาเขียนว่าเคปไมดา เลี้ยวเลยเลี้ยวซ้าย อืมอากาศเย็นสบายดีจังเลยและตรงนี้นะคะที่เขาเรียกว่าไมดะเครปนั่นเองโห จริงๆแล้วอุ้มว่าตามเส้นทางเขานะมันก็ดีนะขับไปประมาณสักกิโลนึงเขาก็มีจุดให้แวะพักแล้วก็ขับไปอีกประมาณกิโลกว่าๆก็มีจุดแวะพักอีกอุ้มว่าแบบนี้เนี่ยดีเลยนักท่องเที่ยวที่แบบว่าไม่ค่อยได้ปั่นอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยเที่ยวสบายเลยไม่เหนื่อยและตรงจุดนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดวันไหนเนี่ยเรามาอากาศดีแล้วก็เราโชคดีเนี่ยเราก็จะได้เจอปลาวาฬเขามาพ่นน้ำอยู่แถวๆบริเวณนี้เลยตรงเครปนี้เลย ไหนดูซิว่าเขาบอกว่าให้ไปที่ไหนต่ออ๋อ ขับไปอีกไม่ไกลริวกิวคลาสแฟคทอรี่โอเค